ค่ะ วันนี้เรามาถวายเครื่องเป่าฝุ่น เครื่องเป่าฝุ่นหรือเครื่องเป่าใบไม้
ไอ้กินเสียบไปอยู่มันมาอยู่
ตามอกเอามาแล้วนะปะ
ถอดเลย
มาถวายของด้วยกัน อาจารย์พร้อมได้ยังคะ รวมรายชื่อเลยนะคะมีแม่พัด
อันนี้มันเครื่องอันไอ้ไอ้ไอ้เครื่องกัดไฟ
แม่นันนภาแม่พัชยานสามพันบาทของแม่อีเวียสองพันบาทของแม่นันนภาหนึ่งพันบาท
เครื่องแบบเป่าไอ้ใบไม้เนี่ย เครื่องกัดไฟ
ของแม่จันทนาหนึ่งพันบาทของแม่อีพิษหนึ่งพันบาทของแม่เตือนใจห้าร้อย ของพี่นกสี่ห้าหกสองร้อย ของแม่วรุณศรีสองร้อย
อ๋อ ไปไปถวายกับพญานาค
ของแม่วรุณศรีสองร้อยของแม่ละออสองร้อยของ แม่อ้อยซอยแปดสองร้อยของแม่บางออนห้าร้อยของแม่ ของพี่แซมห้าร้อยแล้วก็ของ แม่อนัทสามร้อยของพี่โอโป้สองโอ้ห้าร้อยนะคะ ของพี่อนัท
ต้องสูงเลยนะ โอ้
แม่อนัท
ประเด็นตัวเข้าไปเลย
สามร้อยของพี่โอโป้ห้าร้อยรวม
ไปไหม พูดเลยแหละ
เบ็ดเสร็จหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยนะคะรวมด้วยกันทั้งหมดเดนหนูลงในชุมชนให้เด้อ
อันนี้เรายืดเลยนะอันนี้มันสิรุดในข้อแถวนี้ละมันสิรุดออกเลย ตัวล็อกของช่องมันจะหลุดตรงนี้แหละ
เอามันหันได้เลย
เออมันจะหลุดจะรู้ยังไงนะแต่คนละลูก
มี ถ้าเขาขันตัวนี้แน่นนี่ตัวนี้
ไม่เกี่ยวตัวนี้มันจะหลุดไปข้อต่อตัวนี้แหละเวลาลมมันดันแล้วมันหลุดปุ๊บออก ของยึดของของยุน
ไอ้นาดบาวนะให้ใส่อันซองที่ประมาณห้าฝาเด้อพระอาจารย์เด้อแล้วก็ เขาบอกให้ใส่ซองที่ห้าฝาบ่พระอาจารย์เคยใช้ปะ เขาบอกว่าให้ใส่ซองที่เยอะๆหน่อยเขาว่าอย่างนี้
ผสม ผสมกับน้ำมันเบนซินนะบ่
อ๋อมัน
เออ
เออเขารู้อยู่แล้วแหละ
มันเป็นเคียงสองจังหวะ
เพราะมันคือไอ้เครื่องนี้มันเครื่องไอ้ไอ้จักลิตรดิน้ำมันเบนซินเนี่ยบรรจุกี่ลิตร
ตกตกหยิบ
สามลิตรบ่
ไม่หอดหรอมั้ง
สามลิตรก็ประมาณห้าฝา
ไม่หอดสามเมตร
แม่นละเออถูกต้อง
เป็นเคียงสองจังหวะ มันใช้น้ำมันสองที่
อืมโอเควะ
อืมถ้าสี่
ตอนแรกผสมลิตรได้ยินในน้ำมันเบนซินเลย
ไปมอกยกขึ้นไป
ถ้าสี่จังหวะก็
ยกไว้เลยแต่บอก
โอ้
เอาถอยเด้อทั้งบุญเด้อ
อ๋อ
เอาพี่อันนั้นออก
เอา
อันนี้ก็ต่อกันก็ได้นะพระอาจารย์เนาะ ตั้งด้วยกันเด้อ
ตั้งด้วยกันโลด มันจะเคาะหัวค่อยแบบนี้
ค่ะแม่แม่เดี๋ยวมาถวายด้วยกันนะวันนี้เป็นวันศุกร์ไงมันไม่ค่อยว่างหนูก็ไปทั่วทีทั่วแดน มารับพรด้วยกันนะคะ
รายชื่อ เป็นปีด้วยใช่เงินฟรีครับ
สาธุสาธุรับพรด้วยกันนะคะ ไม่ได้เอา เสียงอาจารย์ที่คออยู่ ค่ะเอาเลยค่ะ
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต
สาธุสาธ
ความสุขความเจริญ
ุ สนใจแล้ว <laughs>
เอาขึ้นไปบนรถหรือเปล่าอาจารย์หรือเอา วางไว้นี่ก่อน
วางไว้ก่อน
ตะมก เดี๋ยวเรามา ตั้งโต๊ะกับข้าวกันนะคะ เสร็จแล้ววันนี้เสร็จไว ใส่ทัพพีใส่ช้อนหรือยัง ยังไม่ใส่ทัพพีเหรอ เดี๋ยวเรามาโลละพรกันนะคะอันนี้ตั้งโต๊ะเสร็จแล้ว อันนี้ต้มจืดยายกองนะคะ ยังไม่ได้ใส่ช้อน ยังไม่จัดระเบียบ <laughs> ต้มหน่อไม้ทอด ทอดทอดตำนะคะ อาหารบ้านๆเรา พระเจ้า อันนี้ไม่ได้ได้มาวัดแล้วนะนี่ผัดสตอ รสชาติเป็นยังไงยังไม่รู้เลย ค่ะนี่ผัดสตอไม่ได้นะวันนี้มี ทำเมนูเดียวนะคะผัดสตอกับข้าวเจ้า ตะหมอกหุงข้าวเจ้ามานี่ไง สวยหรือเฉะไม่รู้ ค่ะเดี๋ยวมารอรับพรกันนะคะ โอ้ สาธุ ประดอนอยู่โน่นใส่เสื้อสีแดงนะเดี๋ยวมารอรับพรกันนะคะ กับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูเอาไอ้นี่ใส่ อยู่เฮิรนเขาอีไข่ หม้อข้าวหม้อข้าว อันนี้กับข้าว สาธุบุญกับแม่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามารอรับพรกันนะคะ ถวายบาตรกันนะคะ ตอนเช้า
มาหน่อยครับโอเค เอาเงินมาจ่าย
พระแปดองค์นะคะ
จ่ายเยอะๆเลยนะ
พระแปดวันนี้ไม่มีขนมเลยรถตลาดไม่มาเมื่อวานไม่ได้ซื้อขนมมา
ไม่เหมือนหรอกพ่อนี่เหมือน
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
อืม ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา ภาเวนัสดาสุติ ภาวันตุเต สุราเมเจวะตังอุปนานาเจดานังเยสันตันเนหินาธรรมายาวานิวานาโต